มันดูมีความแบบเนียนละเอียดแล้วก็กลมกลืนเข้ากับสีผิว โอ้ยผิวแบบดูสวยดูดีมากนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องKATOR isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดสอบแบบ All day test กันนะคะกับเจ้าแป้งตัวใหม่ของ Maybelline นะคะ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Powder Foundation นะคะ ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูคำเคลมของนางก่อนนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Powder Foundation 24 Hour Oil Control ตัวนี้นะคะทาง Maybelline เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ดีที่สุดจาก Maybelline นี้เนาะเป็นแป้งที่ปกปิดขั้นสุดด้วยเนื้อแป้งผสมรองพื้น แล้วก็คุมมันขั้นสุดยาวนานยาวนานตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็คอนเซปต์ของเจ้าแป้งตัวนี้ก็คือเนียนฟิตไม่มี fail นะคะ ตัวนี้แป้งเนี่ยมีทั้งหมด 6 เฉดสีด้วยกันนะคะเนาะก็ต่อใช้เป็นเบอร์ 128 ผิว 2 สี โอเคค่ะ เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนที่ต่อได้แป้งตัวนี้มาต่อสั่งมาเนาะแกะกล่องออกมาต่อค่อนข้างแบบ <laughs> โอ้ใจฉันไปแล้ว คือแป้งตัวนี้มาถึงในขณะที่แบบว่าคุณพี่ขนส่งคงจะมีความรุนแรงกับนางมากจนแป้งแตกอ่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ show must go on เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำกันต่อไปนะคะ ทาง Maybelline ที่เป็น online store ใน Lazada นะคะ take care ลูกค้าดีนะ ต่อทักไปในแชทอ่ะเออเนี่ยแป้งแตกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าทำเรื่องคืนได้นะ เดี๋ยวส่งไปคืนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะส่งตัวใหม่มาให้นะคะ แต่ต่อรู้สึกว่าต่ออยากจะทำ Review ออกมาให้เร็วนะคะเนาะก็จะได้แบบช่วยเพื่อนๆในการประกอบการตัดสินใจเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่คืนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวใช้เจ้าตัวนี้แหละ Review เพราะว่ามันแตกก็ตรงที่มุมนะคะ มันไม่ได้แตกทั้งหมดนะคะ ถ้ามันแตกทั้งหมดเนี่ยก็คงทำเรื่องคืนนะคะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากเป็นข้อควรรู้สำหรับเจ้าแป้งตัวนี้นะคะ ใครใช้เจ้าตัว Maybelline Fit Me Skin Fit อยู่แล้วมีความจะซื้อสีเดียวกันกับรองพื้นหรือว่าแป้งที่ใช้อยู่คือเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ต่อใช้เป็นเบอร์ 310 นะคะ สีไม่เท่ากันนะคะกับเจ้าตัวนี้ สีของเจ้าตัวนี้นะคะ จะมีความใกล้เคียงกันกับเจ้าตัว Maybelline Fit Me ตลับกลมเนี่ยคือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนะคะ Fit Me Matte and Poreless เนี่ยก็จะมีสีที่มีความ อมแบบเหลืองอมแดงมากกว่า หรือว่าเฉดที่มันเข้มมากกว่าเห็นปะนิดนึงอะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มเลยนะคะ นี่ตลับกลมตัวนี้นะคะ จะมีความค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวนี้นะคะ กับสีเนี้ยเฉดสีที่สว่างกว่านิดนึง ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นเบอร์ 128 ทั้งคู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยตั้งแต่เปิดมาต่อรู้สึกว่าพับสีดำเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำเนาะแต่ว่าเจ้าตัวพับสีดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้แล้วไม่สกปรกอะ่ะคือสีขาวพอเราทาแป้งไปแล้ว มันก็คือสกปรกเลยอะแต่ว่าพับสีดำเนี่ยคือพอใช้ไปเนี่ยอันนี้คือทาไปแล้วนะที่อยู่บนหน้านี้ มันไม่ได้ดูสกปรกอ่ะ มันก็ยังดูแบบ fresh ดูใหม่ตลอดเวลานะคะเนาะคำเคลมของเขานะก็เห็นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพที่ใช้บนหน้าแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่เห็นนะคะ แอบบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้มีการใช้รองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ใดๆก่อนเลย เป็นแป้งอย่างนี้ โดดๆเลยนะคะเนาะก็เจ้าแป้งตัวนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าต่อเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีริ้วรอยร่องรอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเยอะพวกรอยสิวนะคะหน้าเนียนสนิทได้ขนาดนี้นะคะปกปิดได้ดีขนาดไหนแล้วก็คุมมันได้ดีขนาดไหนวันนี้เรามาทดสอบเจ้าแป้งตัวนี้กันทั้งวันกันค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทาเจ้าตัวนี้ครึ่งหน้าก่อนนะคะเห็นถึง before after ของนางนะคะ แต่ว่าตัวนี้สีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับสีผิวของต่อเลยอะเนื้อแป้งเนียนมากดูสิสิวตรงนี้คือแบบเบลอไปได้เยอะมากเลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราทารองพื้นเราสามารถจบได้ในขั้นตอนเดียวโดยที่ไม่ได้ต้องการการใช้รองพื้นหรือใดๆเดี๋ยวต่อจะให้ดูตรงสิวตรงนี้นะคะ คือสามารถปกปิดได้เยอะเลยอะโอเคค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าที่ต่อได้ทาเจ้าตัวแป้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปกปิดพวกรอยด่างดำรอยสิวรอยดำอะไรอย่างเงี้ยได้ประมาณ 80% เลยนะคะ แล้วสีผิวเนี่ยคือค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับสีผิวของต่อเลยนะ ไม่รู้สึกหนักหน้าอะไรใด ๆ เลย แล้วต่อชอบเนื้อแป้งของเจ้าตัวนี้มันดูมีความแบบเนียนละเอียดแล้วก็กลมกลืนเข้ากับสีผิว ในส่วนของรูขุมขนเนี่ยต่อว่าสามารถช่วยในการปกปิดแล้วก็เบลอรูขุมขนได้ด้วยนะเจ้าตัวนี้นะต่อรู้สึกว่าผิวข้างนี้ดูมีความเนียนดูเป็นธรรมชาติเลยดูดิ โอ้ยผิวแบบดูสวยดูดีมากนะคะ รอยคล้ำใต้ตาก็คือสามารถปกปิดได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ไม่หนักหน้าไม่หนักผิวใดๆเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้คือดีมากๆเลิศมากๆในเรื่องของการปกปิดนะคะ ถือว่าปกปิดได้เยอะเลยนะ แล้วก็ไม่ดูว่าเป็นหน้าแป้งอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราต่อทาอีกครึ่งหน้าให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวต่อจะใช้พัฟนี้นะคะ วนๆกับตรงเนื้อแป้ง แล้วก็มาทัชอัพอีกชั้นหนึ่งใต้ตาทั้งสองด้านนะคะ โอเคค่ะทุกคนคือเป็นการแต่งหน้าที่รวดเร็วมากเลยนะคะเนาะในขั้นตอนของการลงผิวเนี่ยคือเสร็จแล้ว นะตัวนี้คือต้องบอกเลยว่าชอบเลยชอบตั้งแต่เปิดมาใช้ครั้งแรกเลยนะคะ เนื้อแป้งไม่ร่วนนะคะ ทาไปแล้วก็คือแนบสนิทกับผิวเลย ผิวคือสวยเลยนะคะ ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะแบบประทับใจมากๆตั้งแต่ตัวแบบ first impression นะคะตาดาแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเนียนมีความละเอียด แล้วก็กลมกลืนกับสีผิวได้มากเลยนะคะ ต่อไม่ได้ทาที่คอนะ ก็จะได้เห็นถึงประสิทธิภาพในเรื่องของสีผิวนะคะ ว่าสีเป็นอย่างไรบ้างนะคะน้องวันนี้นะใช้ลิปเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นลิปตัวใหม่ของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เป็น Ultimate เบอร์ 799 นะคะ ที่ทาอยู่บนสีปากนี้นะคะ เนาะแล้วก็ใช้ brush on ของ Maybelline Fit Me ตัวนี้เป็นเบอร์ 30 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบเจ้าแป้งตัวนี้ตลอดทั้งวันว่าเจ้าตัวนี้ใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา8โมง3นาทีนะคะ ก็เดี๋ยว 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงกลับมาดูกันว่าเจ้าแป้งตัวนี้ใช้แล้วมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนานอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
โอเคค่ะ ก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ต่อถอดมาสก์แล้วก็ต่อถอดเจ้าตัว face shield เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะจะเห็นได้ว่าหน้าค่อนข้างที่จะมีความเรียบเนียนมากๆ แล้วก็ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ดูเป็นผิวอะแล้วก็ดูมีความเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของเนี่ยอันนี้ต่อถอดเจ้าตัว face shield นะคะ ก็เลยเป็นรอยขาวแว่นต่อรู้สึกว่ามีความบางเบาดีมากๆเลยนะคะเนาะก็ต้องดูกันไปหลายๆชั่วโมงว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะควบคุมความมันได้ดีไหมแล้วก็จะติดทนกับผิวได้ดีหรือเปล่านะคะ ต้องมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่าย2โมง54นาทีนะคะ ก็เป็นเวลา 7-8 ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อรู้สึกว่าหน้าเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะมันเท่าไหร่เลยนะคะ รู้สึกว่าแค่ช่วง T-zone เนี่ยมันมีความแบบ เงาขึ้น ดูแบบเงาขึ้นอะแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือยังแบบค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แล้วก็ยังมีความเรียบเนียนอยู่นะคะ แล้วก็ต่อยังรู้สึกว่าต่อยังไม่เห็นนะคะ ว่าตรงไหนจะเกิดการเป็นคราบเป็นก้อนอะไรใด ๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของการควบคุมความมันในประมาณแบบ 8 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าพอครบ 12 ชั่วโมงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา2ทุ่ม12นาทีนะคะ ก็เป็นเวลา 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ โอเคค่ะก็หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมันออกมาพอสมควรนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต่อรู้สึกว่าเจ้าแป้งตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องของการยึดเกาะกับผิวเนี่ย ตัวเนื้อแป้งเนี่ยก็คือมีหลุดลอกออกไปบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะยังยึดเกาะกับผิวของเราได้ดี ยึดเกาะกับผิวได้ดีมากถึงแม้ขนาดอย่างที่เคยพูดไปทุกครั้งที่ทำคลิป Review เกี่ยวกับ All day test นะคะ ว่าต่อเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ แต่ว่าคือความมันออกมาเนี่ยก็คือไม่ผิดปกตินะคะ แล้วก็ใบหน้าที่ขับน้ำมันออกมาขนาดนี้แต่ว่าต่อยังรู้สึกว่าแป้งเนี่ยทำได้ดีขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ในช่วงบริเวณหน้าผากแล้วก็ช่วงบริเวณ แก้มทั้งสองข้างนะคะ ก็ไม่ได้มีตรงไหนที่หลุดลอกออกมานะคะเนาะแต่ว่าบริเวณจมูกที่มันขับน้ำมันออกมาเยอะกับบริเวณแบบเหนือริมฝีปากเนี่ยก็เกิดการแบบ แอบจะเกือบเป็นคราบนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่ได้เป็นคราบนะคะ แค่เหมือนแบบมันจะออกมากองกันกับน้ำมันจุดนี้นะคะก็คือต่อไม่ได้มีการซับมันเลยนะคะ ในระหว่างวันเนี่ย แต่ว่าใบหน้านะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าหน้ามันอ่ะแล้วซับมันในระหว่างวันเนี่ยแต่ว่าจะช่วยยืดอายุของเมคอัพที่อยู่บนหน้าของเราได้ดีกว่านะคะ แต่อันนี้ก็คือมาทำแบบ test กันให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะ ต่อจะใช้กระดาษซับมันนะคะ มาซับหน้านะ คือพอซับไปเนี่ยความมันที่อยู่บนหน้านี่ก็คือหายไปเลยนะคะ กลับมา matte สนิทเลย นะแล้วก็ตัวนี้คือต่อว่าเจ้าแป้งเนี่ยก็คือยังแบบทำให้ผิวของเรายังดูสวยนะคะ เมื่อเช้าคือแบบผิวแบบอู้ต้องร้องแบบว้าวร้องว้าวเลยอะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่ามีการ fade ลงนิดนึงผิวแบบนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็ยังคงเบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ ก็กระดาษซับมัน1แผ่นเนี้ยก็ทำให้เราสามารถที่จะหน้าเนี่ยก็คือกลับมา matte สนิทแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะใบหน้าเนี่ยก็คือกลับมา matte สนิทแล้วนะคะ ด้วยกระดาษซับมัน1แผ่นที่เราเพิ่งซับไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมพอซับไปปุ๊บหน้าเนี่ยก็กลับมา matte สนิทแล้วก็ยังคงความสวยแล้วก็ยัง fresh อยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าน่าจะมีความอ่อนล้าอะไรแต่ใด ๆนะคะเนาะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย มาสรุปกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นแป้งที่ยึดเกาะได้ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการคุมมันเนี่ยต่อว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุมมันได้ดีนะในขณะที่ผิวผสมค่อนไปทางมันอย่างต่อเนี่ยก็คือแป้งตัวนี้เอาอยู่ประมาณหนึ่งนะคะแล้วในบรรดาที่เป็นแป้งของ Maybelline ทั้งหมดเนี่ยต่อรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ให้การปกปิดได้ดีพอเทียบเท่ากับรองพื้นเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นแป้งที่ให้ความเรียบสนิทแต่ว่าไม่หนาไม่โบ๊ะไม่ตกร่องนะคะ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เบลอผิวได้สวยเลยนะคะ เป็นแป้งหนึ่งตัวที่ดีเลยนะทำออกมาได้ดีเลยแบบพูดแบบไม่อวยนะ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะคือแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ดีจริง ๆนะคะ ต่อรู้สึกชอบแล้วก็ว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อะนะคะ ถ้าเกิดใครกำลังตัดสินใจจะซื้อเจ้าแป้งตัวนี้อยู่ต่อบอกเลยว่าต้องซื้อ เพราะว่ามันดีจริงๆ แต่ว่าเพื่อนๆไม่น่าจะผิดหวังเจ้าตัวนี้ แต่ว่าเลือกสีดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่าสีค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันกับเจ้าตัวรองพื้นหรือว่าเจ้าตัวแป้งผสมรองพื้นเจ้าตัวนี้นะคะอย่างของเพื่อนต่อเนี่ยคือต่อลงใน IG Story ไปใช่ไหมแล้วเพื่อนทักมาว่าเพื่อนซื้อตัวนี้มาปกติเพื่อนอาจจะใช้รองพื้นเบอร์128แล้วเพื่อนก็ไปซื้อแป้งตัวนี้มาแล้วมาใช้แล้วเพื่อนรู้สึกว่าเจ้าสีแป้งตัวนี้มันเข้มกว่ารองพื้นที่ใช้อยู่โอเคก็จะเห็นประสิทธิภาพของนางในทุกๆแง่มุมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เรามาทำการทดสอบกันเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ มา spoil เลยว่าเราจะทำการทดสอบเจ้าแป้ง2ตัวนี้กันนะคะ ว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นทั้ง2ตัวเนี่ยมันมีความเหมือนและมีความแตกต่าง แล้วก็ตัวไหนเหมาะกับใครมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวมาทำการทดสอบกันไปนะคะ ติดตามด้วยนะคะในคลิปหน้านะ วันนี้นะคะต่อก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่วยกันกด subscribe channel ของต่อด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดถูกใจวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบวิดีโอนี้หรือว่าเนื้อหาในช่องนี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ